เรียนท่านผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านผู้บริหารการนิคมอุตสาหกรรมผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมและผู้มีเกียรติทุกท่านในานามสายงานพัฒนาที่ยั่งยืนขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรวีริศอัมรพานผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานเสวนาเปิดโครงการพัฒนาเกณฑ์ผลสลัมฤทธิ์ทางสังคม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน i อ t s ทีซั i เทนเนเบิลบิ s เในหัวข้อการยกระดับอุตสาหกรรมไทยในเวทีสากลร่วมพลิกวิกฤตสร้างโอกาสด้วยกลยุทธ์แบรนด์ยั่งยืนในวันนี้การนิค่อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้จัดทำโครงการพัฒนาเกณฑ์ผลสัมฤทธิ์ทางสังคมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนโดยมอบหมายให้บริษัทไนคอบ์ปเอสีจกัดเป็นที่ปรึกษาโครงการ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้กนอได้ร่วมสะท้อนเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกับผู้ประกอบการผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมโดยมุ่งส่งเสริมกลไกการพัฒนาเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินธุรกิจที่สะท้อนถึงผลสลัมฤทธิ์ทางสังคมและสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือโซเชียลอิมแพ a s อเซสเ e นต ให้ไปเป็นตามมาตรฐานของสากลนะคะตลอดจนพัฒนาเครื่องมือการประเมินกระบวนการรับรองและเกณฑ์รางวัลส่งเสริมพัฒนาความพร้อมตลอดจนรณรงค์สร้างความตระหนักประชาสัมพันธ์โครงการและประกาศเกณฑ์เพื่อสรรหาผู้ประกอบการในนิคมนำร่องจำนวน15ารายเข้าร่วมโครงการดังกล่าวโดยกนออจะจัดอบรมให้กับผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน2หลักสูตรประกอบด้วยหลักสูตรการพัฒนา ประเมินผลสำลีทางสังคมเพื่ออบรมให้ความรู้พื้นฐานในกรอบมาตรฐานการประเมินผลสำลีทางสังคมให้แก่พนักง,งานกนอผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนำร่องจำนวน15ลายหลักสูตรที่2นะคะหลักสูตรการตรวจรับรองการประเมินผลสำลีทางสังคมเพื่ออบรมแนวทางในการตรวจประเมินรับรองผลสำลีทางสังคมและเป็นการเตรียมความพร้อมในการ พิจารณาเกณฑ์การประเมินให้แก่พนักงานกนอผู้พัฒนานิคมนำร่องจำนวน3รา,ายทั้งนี้การพิจารณาให้รางวัล Social Impact Excellence Award ประจำปี2,565ให้แก่โรงงานอุตสาหกรรมที่ผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินผลสัมฤทธิ์ทางสังคมด้วย